อีกหนึ่งคันครับวันนี้ สายชลบุรีครับตรงดริ่งมาให้เราจัดให้ฮะ สเต็ป ท่อใบกล่องใบไม่ต้องเยอะ City Auto กล่อง Data Tech Atom ครับ จับคู่กับท่อ AZC 1ใบ
เออหนึ่งเออหนึ่ง
ชุดโปรโมชั่นฮะ จัดชุด combo ไปจัดชุด combo ไป
เดินโอ้โหโจ๊ก โจ๊กบอก
โอ้ยโอ้ยยาวๆยาวๆ Data Tech Atom จับคู่พักปลาย AZC 1ใบครับ 199 ลองให้ดูชัดๆฮะ City คันนี้สูงเลยนะ แหมถ้าได้เตี้ยๆนะ ยางบางๆหน่อยนะ ผมว่าจมไม่ว่ะ ที่ยางก็หนาคุณ เริ่มเลย
แต่ซิตี้เตี้ยนี่คือเตี้ยมาก
ใช่แต่ซิตี้เตี้ยๆเนี่ยแม่งพายุเลยอ่ะ
หมอบเลยนะรถ คาร์ดมันได้อะมันเตี้ยกรอบ
โอ้เอ้ยเอ้ย โอ้โห บอกกับโชคเลยทำงานร่วมกันจริงๆโอ้โห โชคเด้งไปทางบอกเด้งไปอีกทาง โอเคฮะส่งกันแบบสั้นๆขำๆกันไป เหมือนเดิมครับเทสรถอย่าลืมนะถนนปิดแบบนี้นะ รถต้องไม่มีนะ เตือนกันทุกคลิปนะฮะ ก็ช่วยแบบ จำกันไว้หน่อยเนาะ อย่าดูแต่เอามันเอาไอ้ที่ผมฝากกันไปบ้างอ่ะลองออกตัวดูบ้างครับ อ่ะลองเลย ไม่เห็นเกียร์เลยวะ เกียร์เลยวะ ลองไม่ได้เลย อ๋อเกียร์อยู่นี่ เมื่อกี้ไม่เห็นเกียร์
แอบอยู่ข้าง
เออ
ก็ไม่มีนะ
จัดหน่อยจัดหน่อย
โอ้มาจากไหน
หน่อยจัดหน่อย เอา ดูเข็มมันเดินนะดูเข็มมันเดินนะ ต่อเนื่อง อ๋อพอละ สุดทางพอดี โอเคนะจ๊ะ ชิมบุยวิ่งหนึ่งคันครับผม City Auto Data Tech Atom ท่อ AZ4 1ใบ จบตามนั้น